สิ่งที่เขาอยากทำที่สุดเกี่ยวกับคุณตอนนี้คืออะไร เขาอยากจะ take action ยังไง มีอะไรที่เขาอยากจะบอกกับคุณ คลิปนี้เป็นคลิป random ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ไปดูกันค่ะ ว่าตอนนี้สิ่งที่เขาอยากจะทำที่สุดกับคุณคืออะไร Two of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน Nine of Cups The Lovers Ten of Pentacles ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร Ace of Pentacles Ace of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Ten of Swords The Hermit สิ่งที่เขาอยากทำกับคุณที่สุดตอนนี้ คือการที่เขาอยากจะมาพบเจอกับคุณ อยากมาพบคุณ มาเห็นหน้าคุณ อยากจะทำตามที่เขาตกลงกับคุณไว้ อยากให้คุณเป็นคู่รัก อาจจะ สิบแปด บวกนิดๆ The Lover หมายถึงเขาอยากจะใกล้ชิดคุณอย่างใกล้ชิด อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคุณ ขอแสดงความยินดีด้วยกับคนที่กำลังมีความรักในตอนนี้ ในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ เขามีความรู้สึกว่าเขาพอใจมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณคือคู่รักของเขา เก้าถ้วยคือการเติมเต็มในเรื่องของความรัก คุณกับเขาเป็นคู่รัก เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาคุ้นเคย เขาอยากจะเจอกับคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณมากๆ ความรักของคุณกับเขาเป็นความรักที่มั่นคง เขาอยากจะขอคุณแต่งงาน เขาอยากจะขอเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ อยากจะขอคำมั่นสัญญากับคุณว่า คุณกับเขาจะเป็นคู่รักที่ไปด้วยกันตลอดชีวิตได้หรือเปล่า คุณจะไม่ทิ้งเขาใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ เขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้พัฒนาไปอย่างสูงสุด เขารู้สึกว่าคุณคือรางวัลที่เขาได้รับหนึ่งเหรียญคือความรู้สึกยินดี คือความรักการเริ่มต้นที่ดี เขาอยากให้ความรักของคุณไปสู่จุดมุ่งหมายที่เป็นคู่ชีวิต คุณคือของรางวัลที่เขาได้รับ คุณคือรางวัลที่เขาได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณคือรางวัลที่เขาได้พบเจอ ความเจ็บปวดที่ผ่านมาในหัวใจหายไปทันที เขาเคยไม่ไว้ใจ เคยหวาดระแวงในเรื่องของความรัก เคยรู้สึกหวาดระแวง กลัว จนเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง เลือกที่จะไม่กล้าเปิดใจให้กับใคร จนกระทั่งเขาได้มาพบเจอกับคุณ ทำให้เขากล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือกล้าที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามาในความสัมพันธ์ ไพ่อาจจะเป็นไวท์เวอร์ซ่าได้ อาจจะเป็นคุณที่รู้สึกแบบนั้น ที่รู้สึกหวาดกลัวในเรื่องของความรัก คุณถูกทำลายความไว้ใจจนหมดสิ้น คุณกล้าที่จะอยู่คนเดียวมากกว่ากล้าที่จะเปิดใจให้กับใคร แต่เมื่อการพบเจอกันระหว่างคุณกับเขาเกิดขึ้น เขากล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ และคุณก็กล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เปิดใจให้กันและกัน คู่ของคุณเป็นคู่ที่ต่างคนต่างผ่านความเจ็บปวดมา คู่ที่ต่างคนต่างมีกำแพง จนสามารถที่จะเปิดใจให้กันและกันได้ เขารู้สึกคุ้นเคยและผูกพันกับคุณอย่างมากๆ ด้ายแดงที่ผูกคุณทั้งคู่ไว้ได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว เขาต้องการที่จะพบเจอกับคุณ และบอกกับคุณว่าเขารักคุณมากแค่ไหน อยากจะเห็นคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆ เก้าถ้วยคุณคือความรักที่ดีที่สุดที่เขากำลังได้พบเจอ สิบเหรียญคุณคือความมั่นคง และเขาขอให้ความรักของคุณกับเขานั้นเป็นความรักที่มั่นคง นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะทำที่สุดในตอนนี้ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ